จ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปานะฮะเกริ่นนิดนึงครับว่าเป็นทหารสังกัดร้อยลาดตระเวนไกลพลรห้า
ครับผม ครับผม
นะครับที่พยายามที่จะขอเข้าไปฝ่าด่านนะด่านเขาเรียกว่าด่านกักกันโรคที่จังหวัดตรัง
ครับ
นะพี่โก้ฮะ ตอนนั้นก็ไม่บอกว่าว่าจะไปทำอะไร
ครับ
ปรากฏว่าแจ็คพอตครับเพราะไปเจอผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยอยู่ที่นั่นพอดีฮะทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะฮะทั้งนายอำเภอรัศดาของภูเก็ตใช่ไหม
ครับผม จังหวัดตรังครับ
ฮะนี่ฮะก็เลยเหมือนกับว่าโอ้โหไปเถียงผู้ว่าหรือเปล่านะเอ่อเป็นราชการราชข้าราชการแท้ๆทำไมไม่ปฏิบัติตามมาตรการการ
คือ
เฝ้าระวังมาตรการการ พรกฉุกเฉิน
ครับ
นะระวังโรคต่างๆนะฮะ จนมีคำสั่งสั่งขังเลยนะพี่โก้
โอ้โห
ครับ
คือ คือคลิป คลิปแรกเนี่ยมันคือมันเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ
ไอ้คลิปนี้จริงๆเหตุเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน
ครับผม
ซึ่งเป็นภาพของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปาเนี่ย
อืม
เหมือนพยายามจะเข้าไปชี้แจงกับทางท่านผู้ว่านายลือศักดิ์เจริญทรัพย์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง
ครับ
ซึ่งขณะนั้นผู้ว่าเดินทางไปตรวจที่ด่านที่หมู่เก้าตำบลหนองบัวอำเภอรัชดา
อืม
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อกับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
เขาไปพอดี
ซึ่งเป็นเป็นด่านเล็ก
ด่านเล็กๆด้วย
อ่าด่านเล็กซึ่งเหมือนว่าผู้ว่าพยายามจะสกัดด่านเล็กเพื่อไม่อยากให้คนเข้ามาในพื้นที่จังหวัดตรังตรงจุดนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นจังหวะที่จ่าสิบเอกพีรศักดิ์เนี่ย
อืม
ซึ่งก็พยายามจะเข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะทำไม ผ่านไม่ได้แล้วจังหวะผู้ผู้ว่าก็ยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ผู้ว่าก็เลยมีการเหมือนอธิบายชี้แจงจนถึงเหมือนลักษณะอาจจะมีปะทะคารมกันหน่อยเพราะจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ก็พยายามจะอธิบายว่า ว่าทำไมถึงผ่านไม่ได้อะไรยังไง
อ่าผมมีใบเรียบร้อยมีผู้บังคับบัญชาเซ็นมาให้
อ่ามีใบผ่านจากผู้บังคับบัญชาแต่ก็ยังไม่ได้คือคนก็ยังไม่ได้เห็นว่าในใบนั้นอ่ะอธิบายเหตุผลว่าคุณจะไปไหนอะไรยังไงอะไรแบบนี้
เออ แล้วผู้ว่าก็ไม่ได้ขอดูด้วยไม่ได้เปิดดู
อ่าไม่ได้ขอดู
อืม
ซึ่งอ่าจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ตอนแรกก็เหมือนทำท่าอ่ายินยอม
อืม
อ่าเมื่อไม่ให้ผ่านด่านตรงอำเภอตรงจุดเนี้ย
ครับ
ผู้ว่าก็ชี้ว่าให้ต้องไปที่ด่านใหญ่
อืม
ซึ่งจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ก็กำลังจะเดินไป
เอาหนังสือนี้ไปให้ด่านใหญ่กันแล้วกันอืม
อ่าเหมือนว่าคุณไปผ่านด่านใหญ่ตรงนี้ผมไม่ให้ผ่าน
อืม
กำลังจะเดินขึ้นรถ
ครับ
ก็มีทางอสเข้า เดินตามไปถามว่าหน่วยไหนเนี่ยหน่วยไหน
เออโอสตะโกนเลยเพราะว่าใหญ่สุดนี่ผู้ว่าอยู่นี่เออ
อ่า ซึ่งมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจ่าสิจ่าสิบเอกพีร
จะไปอยู่แล้ว
ก็เลยเดินย้อนกลับมาเหมือนจะเอาเอกสารให้ดูเนี่ยผมมี เอกสารจากผู้บังคับบัญชาอนุญาตให้ให้เดินทางกลับอะไรแบบนี้
อืม ครับอืม
ก็กลายเป็นว่าก็เลยปะทะคารมกันอีกรอบนึง
อืม
แล้วภาพก็ตัดไปนั้น
ครับ
หลังจากนั้น วันที่สิบเจ็ดก็มีการสั่งตั้งกรรมการสอบโดยผู้บังคับบัญชาตั้งกรรมการสอบ
ต้องบอกนี้ก่อนด้วยว่าพอเป็นอย่างนี้เนี่ยสื่อบางสำนักก็เอาไปขึ้นหัวไงบอกว่า
เถียง
ไม่สนผู้ว่า
ครับ
นะฮะเถียงเดือดชายหัวเกรียนอ้างทหารจะฝ่าด่านอะไรประมาณนี้
ครับ
สังคมก็ไปโอ้โหเนี่ยก็ไปถล่มด่าแกนะว่าโอ้โหนี่ทำไมเป็นทหารแท้ๆทำไมถึงทำอย่างนี้นะ
ครับ แล้วก็ผลสุดท้ายพอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปวันที่สิบเจ็ดก็ทาง ต้นสังกัดก็มีการสั่งตั้งกรรมการสอบ
ครับ
บทสรุปก็โดนสั่งขังสี่สิบห้าวัน
ครับ นี่ฮะก็
สั่งขังสี่สิบห้าวันไม่พอนะครับ
ครับ
ก็คือทางผู้บังคับบัญชาของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์เนี่ย ก็ถูกสั่งย้ายด้วยครับ
ครับ
จ่าสิบเอกพีรศักดิ์เนี่ยสังกัด หน่วยทหารสื่อสารประจำหมวดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ห้ากองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพสตรีศรีสุนทร ตำบลกระปางอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช หลังคำสั่งนี้ออกไปฮะ สั่งขังจ่าสิบเอกพีรศักดิ์ ย้ายผู้บังคับบัญชาอันนี้มันก็เป็นเหมือนมีกระแสที่ไม่
มีงดบำเหน็จด้วยนะงดบำเหน็จประจำปีหกสามครึ่งปีหลังด้วย
อ่า ครับ
ย้ายผู้บังคับบัญชาด้วยสองคนนะให้ปฏิบัติหน้าที่ อีกหน่วยหนึ่ง
ครับ
ก็เลยเป็นเอ๊ะมันมันจะหนักเกินไปหรือเปล่านะครับนี่ผู้ก็ปรากฏว่าเรื่องนี้ครับเหมือนกับว่าประเด็นพลิกเลยนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นฮะจ่าสิบเอกพีรศักดิ์นะครับก็ได้เขียนหนังสือฮะได้เขียนหนังสือชี้แจงพี่โก้
คือ ครับ
ดีฮะ หนังสือชี้แจงนะฮะก็รายละเอียดนะครับบอกว่ากับผมจ่าสิบเอกพีรศักดิ์จำปานะฮะ มีความจำเป็นต้องเดินทางไปหามารดาซึ่งป่วยด้วยโรคประจำตัวสมองซีกซ้าย เสียโรคพาร์กินสันและโรคเบาหวานช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มีอาการปวดท้องต้องรีบ ต้องรับไปพบแพทย์ด่วนถ้าหากไปเส้นทางหลักต้องใช้เวลานานจึงได้เลี่ยงไปเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งมีการตั้งด่านตรวจและปิดเส้นทางโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตรังอยู่ด้วยในขณะนั้นก็ผมจึงขอผ่านด่านทว่าแต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตด้วยความเป็นห่วงมารดาจึงได้แสดงกริยาไม่เหมาะสมต่อมากับผมก็ได้กลับมาใช้เส้นทางหลักและได้พามารดาไปพบแพทย์เป็นที่เรียบร้อย
ครับ
กับผมขอรับผิดชอบนะและก็ยอมรับโทษทัณฑ์ทุกสถานและกับผมมิได้มีเจตนาฝ่าฝืนพรกและคำสั่งของผู้บังคับบัญชาแต่อย่างใด ที่ทำด้วยเพราะความเป็นห่วงบุพการีจึงเรียนมาเพื่อกรุณาพิจารณาฮะโอ้โหพอหนังสือของจ่าออกมาเงี้ย
ครับ
คดีพลิกเลยเรื่องพลิกคนก็ไป เห็นใจเลยทีนี้เออเข้าใจ เออเข้าใจว่าคนที่มีแม่ป่วยที่แบบเอาโหญาติพูดตรงนอนพะงาบพะงาบอยู่เนี่ยโอ้ยมันใจไปถึงบ้านก่อนอยู่แล้ว
และกลุ่มกลุ่มทหารชั้นผู้น้อยพวกนักเรียนนายสิบรุ่นเดียวกันเขาเห็นภาพเขาก็
อืม
ระดมทุนเหมือนว่าเฮ้ยช่วยกันบริจาคกัน เพื่อช่วยเพื่อนไอ้จ่าจ่านี่หน่อยจ่าพีรศักดิ์
ครับ
ก็เหมือนระดมทุนเงินทางโซเชียลครับเพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวอ่าเท่านั้นยังไม่พอครับพลตรีสารติดสารติสกุลนาคผู้บัญชาการผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่เก้า
อืม
ก็มอบหมายให้นายทหารแล้วก็ชุด ทหารจากร้อยลาดตระเวนระยะไกลเนี่ย ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเลยครับ
อืม อืม
ก็ไปเยี่ยมเยี่ยมเยียนถึงบ้านเลยครับ
ครับ
ไปเยี่ยมเยียนมารดาเนี่ยครับพลพลตรีสารติก็กล่าวว่าทางกองพลได้เข้าไปช่วยเหลือ ครอบครัวของจ่าสิบเอกพีรศักดิ์แล้วพบว่ามารดาเป็นผู้ป่วยติดเตียงโดยทางกองพลให้การช่วยเหลือดูแลและติดตามอาการ ของแม่และครอบครัวอย่างใกล้ชิด
อืม
พลตรีสันติก็ยังกล่าวด้วยว่าครับเราเป็นทหารต้องมีวินัย แต่ผู้บังคับบัญชาจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวกำลังพล
อืม
แล้วก็ผิดคือผิดแต่เราจะไม่ทิ้งกัน นี่คือพลพลตรีสันติก็พูดไว้ครับ
อืม บางคนก็บอกว่าโอ้โหลงโทษเยอะไปหรือเปล่า
อ่า
เออหรือว่าโอ้โหเพราะว่าอยู่ต่อหน้าผู้ว่าไงก็เลยรู้สึกว่าโทษต้องแรง
อ่าครับ
เหมือนไปเถียงผู้ว่า ขังตั้งสี่สิบห้าวันนะงดขั้นเงินเดือนด้วย
ครับ
อะไรเยอะแยะไปหมดเลยฮะมี Facebook ของคุณสัมพันธ์ดำจันทร์ฮะเขาโพสต์ไว้อย่างเงี้ยผมเคยเป็นหัวหน้าคนนี้
ครับ ครับ
ชื่อเล่นจ่าจำปาทำงานดีครับตรงไปตรงมาเป็นทหารเหล่าแพทย์อยู่ทุ่งสงเขามีความจำเป็นต้องเข้าออกเส้นทางนี้เพื่อต้องไปดูแลแม่ซึ่งนอนติดเตียงใช้ออกซิเจนช่วยหายใจเขาเดินทางทุกวันมาทำงานสายบ้างช้าบ้างผมก็เข้าใจเขาเราทุกคนเข้าใจ ผมอยากออกมาให้กำลังใจเขาตรงนี้ว่าจ่าจำปาเป็นบุคคลที่มีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาใช้เส้นทางเดินทางไปกลับบ้านตรงนี้มานับสิบปีผมขอให้น้องจำปาจงต่อสู้เข้มแข็ง ขอให้ทุกคนช่วยแชร์และเป็นกำลังใจให้เขาด้วยครับ
ครับ
โอ้โหก็เลยตอนนี้ก็เลยกระแสตีกลับเลย
โอ้
นะฮะบอกว่า แหมต้องเป็นมาบอกว่า เราเป็นทหารก็ต้องมีวินัยแต่ผู้บังคับบัญชาจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวของกำลังพลอ่ะก็แหงแล้วก็สั่งไปแล้วอ่ะ
อืม
สั่งขังก็ไปแล้วไงเออ
ต้องต้องตามดูต่อว่า
ต้องดูเหตุผลก่อนนะต้องดูเหตุผลก่อนบางทีเนี่ย
ครับ
บางคนเขามาคอมเมนต์บอกว่าแหมจริงๆไอ้ตรงด่านตรงนั้นเนี่ย ก็ดูเขาซะหน่อยว่ามันเป็นอะไร
อืมดูเอกสารเขาสักหน่อย
เออดูเอกสารซะหน่อยนะแล้วก็มันก็ตรวจสอบได้นี่วัดคงวัดไข้ก็ยังพอได้ใช่ไหมว่าเออไม่มีไข้ไม่มีอะไรเนี่ย มันก็จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้
คือคือถ้าดูเราดูในคลิปเขาไม่ได้ฝ่าฝืนนะ
อืม
คือแค่ว่ามีการเหมือนจะให้เหตุผลกับทางผู้ว่า
อ่า
เขาก็ ผลสุดท้ายก็ไปใช้ด่านใหญ่
อ่า
ก็ไม่ได้ฝ่าด่านจุดนี้
ไม่ได้ฝ่าด่านอะไรเพียงแต่ว่าก็ใช้เหตุผลหน่อยแต่ข่าวมาลงลักษณะนั้นเหมือนรุนแรงไง
อ่า อ่าว่า อ่าไปเถียงเถียงผู้ใหญ่
เออเนี่ยนี่ฮะอ่ะก็ให้กำลังใจจ่าแล้วกันนะ
ครับ
นะครับสี่สิบห้าวันอดทนไปฮะ
ครับผมจ่าพีรศักดิ์ครับ
จ่าพีรศักดิ์
ครับผม
อ่านี่ฮะหนักยิ่งกว่าโดนกักโควิดอย่างเงี้ยเนี่ย
โอ้โห แล้ว
อืม
ก็น่าเห็นใจถ้าใครจะไปดูมารดาช่วงนี้
เอ้า นี่ไง ก็ส่งไปแล้วก็ถ่ายรูปมาลงกัน ไปทุกวันป่ะเนี่ย
อืม
ไปดูทุกวันแล้วใครจะดูแม่เขาเนี่ย
ครับ